ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก่อนออกไปร้านนะคะ จะเดินรอบสวนในบ้านนี้แหละค่ะ บ้านหลังเล็กๆ แมวน้อย เนี่ยค่ะ ชื่นชมอีกหน่อยก่อนเขาจะโรยลา เนี่ยค่ะ ชอบเนาะ เนี่ยค่ะ ธรรมชาตินะคะ เสียดายก่อนเขาจะโรยลา ก่อนจะออกไปร้าน สักคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ เขากำลังออกดอก ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใหม่ให้เขาเลย สวยเนาะ แล้วก็ดูธรรมชาติบ้านช่างซ่าก่อนนะคะเพื่อนๆว่ากล้วยมันแก่หรือยังคะน่ะ แต่ว่าลูกมันใหญ่แล้วนะ เนาะ ลูกมันใหญ่แล้วค่ะ เนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่าแก่หรือยัง ให้มันเหลืองสักอันสองอันก่อนเนาะ แล้วค่อยโค่น เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บ่อเลี้ยงปลาใหม่ช่างซ่า เนี่ยค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้มะนาว มะนาว มะนาว เนี่ย เอาลูกนึงจะไปกินที่ร้าน เวลาง่วงๆอะค่ะ เนี่ย เห็นไหม ลูกเบ้อเร่อเลย เนี่ย เอาไปปาดหน้าร้าน เลอะ ฝนเริ่มจะไม่มีแล้วนะคะ ฝนเริ่มจะไม่มีแล้ว รกมาก นี่มาดูเสาวรสสิคะเนี่ย เสาวรสเป็นลูกแล้วนะ เนี่ย อยู่ตรงหลังคาเยอะเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เสาวรส เสาวรสที่บ้าน เนี่ย เนี่ยค่ะ ดกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ดอกมะม่วงนะคะ เนี่ย ดอกมะม่วง จะให้ดูค่ะ ปีนี้มะม่วงค่อนข้างจะ ถ้าติดนะ กินไม่หมดหรอก แล้วก็อีกต้นหนึ่ง นู่น เนี่ยค่ะ นู่นนะคะ ถ้า เนี่ยกินไม่หมดหรอกนู่นนะเป็นดอกเต็มอยู่ นู่นนะคะ ดอกมะม่วงในบ้าน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสาวรสเสาวรสเสาวรสเอาสักลูกไหม ยังไม่สุก ช่างซ่าก็ส่องส่อง เนี่ยนะคะมันจะเป็นอยู่ตรงหลังคานี้ก็มีนะคะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยกลิ้งอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะจะเป็นลูกอยู่ตรงหลังคา เราก็ขึ้นไปส่องดูว่ามันสุกหรือยัง เนี่ยค่ะ โอ้สุกแล้วนี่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 อุ้ยว่าแล้วเอาก่อน เนี่ยค่ะ เนี่ยมันสีนี้แล้วอ่ะ สียังเดี๋ยวดูก่อน เขาบอกว่าสีแดงๆมันก็จะกินได้แล้วโอ้ยัง ค่ะ เนี่ยเห็นไหมดอกมะม่วงค่ะหอมดอกมะม่วง ดอกมะม่วงเยอะมาก ปีนี้ ค่อนข้างหนา ทานไม่หมดค่ะมองดูแล้วนี่เยอะมาก เนี่ยค่ะ ดอกมะม่วงดอกมะม่วง เนี่ยดูดอกมะม่วงกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะเขาเรียก พันธุ์อะไรนะที่เขากินกับไอ้นั่นน่ะ ข้าวเหนียวอ่ะน้ำดอกไม้เหรอคะนี่แหละค่ะ แล้วก็ดูบ่อปลาเก่านี่ไม่เก่านะคะอันนี้จะ นานแล้วเขาเลี้ยงหอยอยู่ข้างในนี่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ นี่ไงคะ นี่บ่อปลา บ่อปลา อันเนี้ยนะเวลามันเกิดอ่ะมันเม็ดมันร่วงมันก็ไปทั่วเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะบ่อปลา มีหอยด้วยนะคะเขาเลี้ยงหอยเนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหม เขาเลี้ยงหอยหอยจุ๊บหอยจุ๊บเนี่ย เอาเขาลงน้ำ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยดำเต็มขอบเห็นไหมมีปลาด้วย อันนี้เวลามันสุกตอนไหนไม่รู้เนี่ยแล้วก็มีอะไรมาแทะนะคะ มีอะไร ละมุดเนี่ยเก็บไม่เป็นไม่รู้ว่ามันสุกมันแก่